ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 717 ความเจ็บปวด ตอนที่ 1อูเสือนั่งอยู่ที่โต๊ะพักใหญ่ ความเงียบรอบตัวนางทำให้รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เจ้าแมวดำก็กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของนาง เพื่อให้ความอบอุ่นอย่างที่นางคุ้นเคย ทันใดนั้น เสียงของแตกก็ดังขึ้นจากระยะไกล อูเสือก็เงยหน้าขึ้นทันที เหมียว เจ้าอยากไปดูใช่ไหม เจ้าแมวดำตัวน้อยถาม พร้อมกับยกอุ้งเท้าขึ้นตะปบไปที่แขนเสื้อของอูเสือ อูเสือก็ยืนขึ้น และเดินตรงไปยังต้นเสียง เมื่ออูเสือเดินตรงมาอยู่ตรงหน้าห้องของฟ้านจัว นางก็ยืนอยู่เงียบๆครู่หนึ่ง ในห้องนั้นเงียบกริบ นางจึงผลักประตูเข้าไป มีกลิ่นเลือดจางๆโชยมา กู้หลี่เชียงที่ยืนอยู่ในห้องนั้นก็หันหน้ามามอง จากนั้นก็เบนสายตาหลบไป โดยที่เขาไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ อูเสือก็เดินเข้าไปในห้อง และมองไปยังภาพด้านหลังที่นางคุ้นเคย ฟ้านจัวนั่งหันหลังให้กับอูเสือ ในตอนนี้เขากำลังจับท่านแบะแบะอาบน้ำอยู่ อาการของท่านแบะแบะดีขึ้น มันสามารถลืมตาได้แล้ว ดวงตาใสกระจ่างของมันมองมาที่อูเสือครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปมองฟ้านจัวที่หันหลังให้กับอูเสือ มันพยายามส่งเสียงร้องออกมาอย่างอ่อนแรง แบะแบะแบะ ให้เราอยู่ตามลำพังสักครู่เถอะ อูเสือพูด เมื่อเห็นเศษกระเบื้องแตกอยู่บนพื้นตรงเท้าฟ้านจัว และรู้ว่านั่นต้องเป็นตัวที่ทำให้เกิดเสียงดังเมื่อครู่นี้แน่ กู้หลี่เชียงก็พยักหน้า และออกจากห้องไปพร้อมกับปิดประตูตามหลังอย่างระมัดระวัง พี่ใหญ่เขาเป็นอะไรไหม เสียงของฟ้านจัวฟังไม่ต่างไปจากตอนปกติ แต่เนื่องจากอูเสือไม่เห็นด้านหน้าของเขา จึงไม่รู้ว่าเขากำลังมีสีหน้าแบบไหน ไม่ดีเลย อูเสือตอบ หลังของฟ้านจัวก็แข็งเกร็งขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น แล้วเจ้ารักษาเขาได้ไหม ขนาดข้าเจ้ายังรักษาได้นี่นา ใช่ไหม ข้ายังไม่มีเวลาไปตรวจอาการเขาเลย อูเสือก็ตอบตรงๆ แต่นางรู้สึกเจ็บเมื่อพูดถ้อยคำเหล่านั้นออกมา เหมือนกับว่านางไม่ควรพูดอย่างเย็นชาไร้ความรู้สึกแบบนั้น น้องอูเสือ หืม ข้าขอร้องเจ้าละ เจ้าต้องรักษาเขาให้ได้นะ เสียงของฟ้านจัวฟังเหมือนกำลังข่มใจอย่างหนัก ได้สิ ฟ้านจัวก็ไม่ขยับตัว เขายังคงหันหลังให้กับอูเสืออยู่อย่างนั้น มือของเขาอุ้มร่างเล็กๆของท่านแบะแบะเอาไว้ ขณะที่ท่านแบะแบะยังคงแช่อยู่ในอ่างน้ำยา เจ้าบอกให้ข้าอยู่ดูแลท่านแบะแบะที่นี่ เพราะได้ข่าวก่อนที่จะไปใช่ไหม ใช่ เจ้าไม่อยากให้ข้ารู้เรื่อง ก็เลยกลับไปเองคนเดียว เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ใช่ เสียงหัวเราะยาวนานดังออกมาจากปากของฟ้านจัว แต่มันไม่มีความรื่นเริงอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความขมขื่นและสิ้นหวังเท่านั้น เสียงหัวเราะนั้นทำให้ผู้คนที่ได้ฟังถึงกับรู้สึกปวดใจ งั้นทำไมเจ้าถึงมาบอกข้าตอนนี้ล่ะ อูเสวียก็เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆว่า มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับฟ่านฉีได้ แล้วอาจิ้งอยู่ที่ไหน ชั้น3ห้อง2อูเสวียให้อาจิ้งกับกู้หลี่เชียงอยู่ที่โรงเตี๊ยมเดียวกับฟ่านจัว แล้วเจ้าจะไม่ถามหรือว่าฟ่านฉีอยู่ที่ไหน ฟ่านจัวก็ส่ายหน้าปฏิเสธ ข้าไม่กล้าไปเจอหน้าเขาหรอก เสียงของฟ่านจัวฟังดูแหบแห้ง แทบไม่ได้ยิน เหมือนกับฝืนเปล่งเสียงออกมาทำให้คนฟังรู้สึกอึดอัดไปด้วย อูเสวียก็ไม่ตอบอะไร นางเดินไปด้านหน้าฟ่านจัวโดยไม่พูดอะไร และได้เห็นสีหน้าของฟ่านจัวที่นางจะไม่มีวันลืมไปจนตลอดชีวิต ราวกับถูกล้อมรอบไปด้วยความมืด ไร้ซึ่งความสว่างสดใสโดยสิ้นเชิง ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวที่จะเข้าไปใกล้ อูเสวียจึงปล่อยเจ้าแมวดำตัวน้อยไว้ในอ้อมแขนของฟ่านจัว แล้วก้มตัวลงกอดฟ่านจัวแบบเก๊กๆกังๆ พร้อมกับกดหัวฟ่านจัวลงมาที่ไหล่ผอมๆของนาง ร้องออกมาเถอะ ฟ่านจัวก็ไม่พูดอะไรออกมาสักคำ เขาพยายามระงับความรู้สึก ซ่อนอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่อูเสวียรู้สึกได้ว่าเสื้อตรงไหล่ของนางกำลังเปียกชุ่มยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 718 ความเจ็บปวด ตอนที่2อูเสวียพาฟ่านจัวไปหาอาจิ้ง นางยืนอยู่นอกประตูโดยไม่เข้าไปข้างใน เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของอาจิ้งดังออกมาจากภายในห้อง นางก็หมุนตัวเดินไปยังอีกห้องหนึ่ง ในตอนนั้น ผู้อาวุโสฉิงหยวนเซินเปิดประตู และเมื่อเห็นว่าอูเสวียยืนอยู่ข้างนอก ใบหน้าของเขาก็ปรากฏรอยยิ้ม เขาเพิ่งรู้ว่าแผนการของอูเสวียไม่ได้แค่ช่วยเหลือฟ่านฉีเท่านั้น เพราะเมื่อเขาเห็นกู้หลี่เชียงในโรงเตี๊ยมด้วย เขาก็รู้ว่าคุณหนูแห่งวังหลินวางแผนการได้ละเอียดซับซ้อนมากกว่าที่เขาคิด ฟ่านฉีนั่งเหม่อลอยอยู่บนเตียงภายในห้อง เขาไม่พูดอะไรและไม่ยอมนอน แค่นั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งๆ โดยไม่เคลื่อนไหวไปไหน ความสกปรกถูกชำระล้างออกไปแล้ว เสื้อผ้าก็ถูกเปลี่ยนใหม่ มีคนหวีผมให้เขาด้วย ตอนนี้เขาค่อยดูใกล้เคียงอย่างที่เขาเคยเป็นขึ้นมาหน่อย เพียงแต่ดวงตาคู่นั้นไร้ซึ่งชีวิตชีวาอย่างที่เคยเป็น อูเสวียก็มายืนอยู่ข้างๆฟ่านฉี และจับมือเขาก่อนจะวางปลายนิ้วลงไปบนข้อมือ อาการบาดเจ็บภายนอกของฟ่านฉีไม่ได้ร้ายแรง แค่รักษาพยาบาลเล็กน้อยก็หาย แต่อาการที่ยากต่อการรักษามากที่สุดก็คือ สมอง อันเนื่องมาจากว่าฝ่ามือทั้งสองของกูหญิง ได้ทำร้ายสมองของฟ่านฉีอย่างรุนแรง ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีแต่เปลือกอันว่างเปล่าไร้ซึ่งจิตใจ อูเสวียก็ตรวจดูอาการของฟ่านฉีอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนจะปล่อยมือเขาในที่สุด เป็นยังไงบ้าง ฉิงเหยียนเซินถาม ขณะที่เฝ้าดูอยู่ที่ด้านข้าง ตั้งแต่ที่ยาของอูเสือช่วยรักษาชีวิตหลานของเขาได้อย่างปาฏิหาริย์เขาก็เพิ่มความนับถือในตัวคุณหนูจินขึ้นมาอย่างมากมาย และไม่นานหลังจากที่เขาก้าวออกมาจากการเก็บตัว เขาก็ได้ข่าวการล่มสลายของตระกูลชิงหวิน จากนั้นก็พบมู่เฉินตอนที่ไปถึงวังหลิน และได้รู้ว่าคำพูดที่อูเสือพูดกับศิษย์ของตระกูลชิงหวินด้านนอกประตูวังหลินในตอนนั้น มันไม่ใช่แค่คำขู่ แต่นางทำตามคำพูดของนางทุกคำ ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดน ถูกนางทำลายจนราบคาบ เขายังรักษาได้อยู่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ อูเสือพูด อาการบาดเจ็บของฟ่านฉีรุนแรงมาก ต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนาน และตอนนี้นางก็ไม่มีเวลาเพียงพอ เพราะเรื่องที่สำนักศึกษาเฟิงหัวยังไม่จบ ถ้านางล้มเลิกตอนนี้ หนิงรุ่ยก็จะได้ผลประโยชน์ไปเพียงคนเดียว อูเสือมองไปยังฟ่านฉี และไม่สนใจว่าตอนนี้เขาจะเข้าใจนางหรือไม่ แต่นางพูดกับฟ่านฉีว่า ตอนที่ข้าเข้าไปเป็นศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ข้าโชคดีที่มีเจ้าคอยปกป้อง หนี้แค้นของเจ้ากับพ่อของเจ้า ข้าจะเรียกคืนให้เอง ผู้อาวุโสชิงหยวนเซินที่เฝ้าดูอยู่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก แล้วเจ้าคิดจะทำอะไร ชิงหยวนเซินคิดว่าอูเสวยแค่จะช่วยชีวิตของฟ่านฉีเท่านั้น แต่เมื่อได้ฟังคำพูดของนาง เขาก็รู้ว่าเรื่องทั้งหมดยังไม่จบ ข้าคงต้องรบกวนผู้อาวุโสชิงหยวนเซินให้คอยดูแลฟ่านฉีไปอีกสักระยะหนึ่ง ที่ตัวข้ามียาอยู่ อยากจะขอให้ท่านป้อนยาให้กับเขาวันละ3 ครั้งด้วย ในขณะที่พูด อูเสือก็วางขวดยาลงบนโต๊ะ และอธิบายผลของยา และปริมาณยาที่ต้องใช้อย่างละเอียดก่อนจะออกจากห้องไป ในตอนนั้น อูเสือก็พบว่าฟ่านจัวยืนอยู่ข้างนอกห้อง ใบหน้าของเขาซีดขาวปราศจากสีเลือด ปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย เหมือนพยายามที่จะยิ้มและเย้ยหยันตัวเอง เขาไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ในนอกประตูนั้นนานเท่าไหร่ แต่ฟ่านจัวไม่มีความกล้าพอที่จะเปิดประตูเข้าไป เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปพบหน้าฟ่านฉีได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์ใหญ่ฟ่านจินคิดจะปกป้องเขา ก็คงจะไม่บอกทุกคนหรอกว่าเขาเป็นลูกแท้ๆ และหนิงรุ่ยก็คงไม่สามารถโยนความผิดข้อหาวางแผนยึดตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และฆาตกรรมฟ่านจินให้กับฟ่านฉีได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฟ่านจัวรู้สึกว่าเขาเป็นหนี้ตระกูลฟ่านเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นอูเสือก็พูดพร้อมกับมองฟ่านจัว ข้ารักษาเขาได้ จากนั้นฟ่านจัวก็ยิ้มอย่างขมขื่น ข้าขอรบกวนเจ้าด้วย อูเสือก็นิ่งเงียบ นางไม่รู้ว่าจะปลอบฟ่านจัวยังไงดี และนางเองก็ไม่มีคำพูดที่เหมาะกับสถานการณ์ในตอนนี้ด้วย ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะเดินจากไป เย่ฉาก็พลันปรากฏตัวขึ้นมา รายงานคุณหนู หนิงรุ่ยกำลังวางแผนเคลื่อนขบวนศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทุกคนไปยังผาสุดสวรรค์ในอีก3 วันนี้ขอรับ